เลิก นะแล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีลห้า ได้เข้าใจศีลห้าที่เป็นอริยะ ชัดเจนขึ้น เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่างานไหนๆในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย จะมี มัคคนายกมาขอศีล นะในทุกๆงานเลยว่ามยังพันเตวิสุงวิสุงรกนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ แล้วก็ทุติยัมปิตติยัมปิ แล้วก็พระท่านก็จะให้น้อมอย่างเมื่อกี้ที่ตอนแรกนะที่สวดบูชาพระรัตนตรัยไปตั้งแต่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ จน ให้ยึดถือพุทธธรรมสังฆะเป็นที่พึ่ง แล้วจึงให้ศีล เริ่มต้นตั้งแต่ศีลข้อปานา จนกระทั่งข้อสุดท้ายสุรา ก็ ทุกงานเนี่ย พระท่านก็พยายามที่จะให้ศีลห้า แต่ผู้ฟังเนี่ยมีน้อยมากเลยที่จะถือศีลห้าได้ นะเข้าใจ แม้เข้าใจแล้วยังไม่ใช่ปฏิบัติง่ายๆอย่าง แม่นันทาเนี่ย เมื่อท่านเข้าใจแล้วเนี่ย ท่านก็รู้ว่าปฏิบัติไม่ง่าย ด้วยอาชีพของท่านด้วยนะ แต่ท่านมีความพยายามที่จะปฏิบัติ นะ เคยฆ่าสัตว์ ก็ลดการฆ่าสัตว์ลง เคยเอาเปรียบเขาก็ลดการเอาเปรียบลง นะ เคยแย่งชิง ทรัพย์อะไรต่างๆในทางโลกแต่ไม่ได้ไปล่วงเกินของใคร นะอันนี้แม่นันทาได้ เหมือนมีบุญบารมีได้ฟรีๆ เป็นผู้ที่มีผัวเดียวเมียเดียว นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นความเจริญของชาวพุทธในขั้นพื้นฐานขั้นเบื้องต้น